แค่เครื่องหมายบวกอาจทำชีวิตคุณเปลี่ยน ก่อนซื้อประกันต้องดูให้ดี และถามตัวแทนให้มั่นใจว่า ประกันที่เราซื้อคือประกัน2บวกหรือประกันชั้น2กันแน่ เพราะประกันทั้ง2ประเภทนี้จะมีความแตกต่างกันค่ะ สำหรับประกันชั้น2กรณีที่เกิดอุบัติเหตุ แม้จะรถชนรถด้วยกัน ประกันก็จะไม่ซ่อมให้กับรถคันของเรานะคะ แต่เมื่อมีเครื่องหมายบวกเข้ามาคือประกัน2บวก กรณีที่เราเกิดเหตุรถชนรถไม่ว่าผิดหรือถูก บริษัทประกันจะซ่อมรถให้คู่กรณี และซ่อมให้กับรถคันของเราด้วย ตามทุนประกันที่เราซื้อไว้นะคะ2บวกป้ายต่างจังหวัดเบี้ยเริ่มต้นเพียง 5,490 บาทต่อปี ป้ายกรุงเทพ 5,790 บาทต่อปี ซ่อมคู่กรณีสูงถึง 1 ล้านบาท เยียวยาคู่กรณี 500,000 บาทต่อคน และรถคันของเราก็ยังมีประกันอุบัติเหตุคนในรถให้อีกคนละ 100,000 บาท พิเศษไม่เหมือนใครก็คือมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทุกพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วไทยค่ะ ที่สำคัญมีครูพี่เอ๋ดูแลเป็นที่ปรึกษาตลอดอายุกรมธรรม์นะคะ